วันนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับ ID รถ 1.9 นะครับ เป็นรถวัยรุ่นนะครับ วิ่งคือมันซื้อมาเนี่ยวัยรุ่นมันไม่สนใจแล้วเรื่อง EGR ครับ มันอุดเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาประมาณ 60,000 กิโลเมตร คันนี้ผมยกเครื่องลงคือเกิดอาการน้ำดันนะครับ คือ boost เทอร์โบเป็นเทอร์โบ boost เยอะจัดเรื่องน้ำดันนะครับ ก็เลยต้องยกลงมาเปิดฝาใส่ฝาใหม่เพื่อแก้น้ำดันนะครับ ดันแรงไหนคือดันจนแบบ หม้อน้ำหลุดอะท่อยางหลุดอะนะครับ ผมจะให้ดู ID นะครับ นี่หลายคนถามว่านี่มาดูก่อนมันอุด GTR แบบนี้วัยรุ่นมันถอดออกหมดเลยนะครับ นี่ถอดหม้อตรงหม้อต้มออกโล่งอุดแบบนี้นะครับ ถอดมอเตอร์ มันถอดออกหมดนะครับ มาดูว่าอุด GTR แล้วมันจะตันไหมนะครับ ไอ้พวกกูรูไอ้พวกโลกสวย ไอ้พวกบอกว่ากูหลอกเขาโกหกเขานะครับ คุยเยอะเกินไปนะครับ ไอ้ตัดมึงไม่เคยดูเลยเหรอลูกค้ายืนอยู่กับกูนะครับ รีวิวให้ดูตลอดลูกกูก็ถามตอบลูกค้า แม่งบอกว่ากูโกหกลูกค้า หลอกลูกค้า ควายคิดได้นะครับ ดู แต้วเป็นไง60,000 กิโล เห็นไหม นี่ เห็นไหม ใส่กิ๊กนะครับ นี่มาดูรู port นี่ ดูรู port เห็นไหมครับ จะเป็นคราบดำๆเกาะนี่เห็นไหมนี่นะครับ นี่ใส่กิ๊ก เห็นไหมไอ้ตัดมันไม่วนท่อไอเสียไปใช้เนี่ย มันไม่มีเขม่าเลยเนี่ย มันใส่กิ๊กเหมือนรถโบราณนะครับ เหมือนรถเดิมโบราณน่ะไอ้พวก TFR พวกอะไรเนี่ยเห็นไหมมันก็จะสะอาดแบบเนี้ยนะครับ ใครที่ขับแล้ว มึงบอกว่ารถมึง3-4 แสนโล5 แสนโลไอ้ตัดไม่ต้องเปิดดูรถไม่พังเครื่องไม่อืดกูท้ามึงเลย มึงเปิดดูนะครับไอ้ตัดตันทุกคัน ถ้าไม่ตันนี่มาตีเหยียบหน้ากูเลยเหี้ยถ้าใส่อย่างนี้นะกูท้ามึงเลยนะครับฝากด้วยนี่อุจจาระแล้วไม่ตัน